นะ ซึ่งมันเป็นเครื่องวัดอริยบุคคลด้วย อริยบุคคลขั้นต้นเนี่ยโสดาบันเนี่ย จะต้องแก้มิจฉาทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิความเห็นที่ผิดเกี่ยวกับเรื่องกรรม สี่อย่าง หนึ่ง กรรมหรือสุขทุกข์เกิดจากผู้อื่นบันดาล นะ สองกรรมหรือสุขทุกข์เกิดจากตนเองบันดาล อย่างที่สาม กรรมหรือสุขทุกข์เกิดจากทั้งตนเองและผู้อื่น สี่ กรรมหรือสุขทุกข์เกิดขึ้นมาเองลอยๆโดยปราศจากสาเหตุ สี่ความเห็นนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิหมดเลยโสดาบันต้องละได้ เห็นไหม แต่นี้มาไล่ดูทีละอันก็ได้นะ อันแรก กรรมหรือสุขทุกข์เนี่ยเกิดจากผู้อื่นบันดาล เราก็คิดว่า เทวดาบันดาลอะไรเรานะผีบันดาลนะ อันนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้บันดาล นี่เข้าข่ายหมดเลยนะ เข้าข่ายหมดเลย มีต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์บันดาล มีอะไรมาแกล้งเราให้เราเกิดอุบัติเหตุให้เราเกิดโน่นเจ็บป่วยให้เราเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ นี่คือมิจฉาทิฏฐิแบบที่หนึ่งทั้งสิ้นเลย ดังนั้นเมื่อคนหลงเข้าสู่มิจฉาทิฏฐิแบบที่หนึ่ง การบนบานศาลกล่าวจึงมี เห็นไหมเกิดขึ้นทันทีเลย เพราะมิจฉาทิฏฐิแบบที่หนึ่ง อืม โอ้ไม่ง่ายนะเนี่ยนะ แก้ยากเหมือนกันนะ และเมื่อสิ่ง ความเห็นผิดแบบนี้มี นะ ก็เลยมีการ อ่ามีการสร้างอะไรศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้ เพื่อให้คนยึดถือยึดมั่นว่าอ่ะ สิ่งนี้ พึ่งสิ่งนี้แหละนะ แล้วทุกอย่างเรียบร้อยใช่ไหมอ่า ดังนั้น บุคคลจะหลีกออกจาก การแก้กรรมที่ถูกต้อง คือวิธีใด คือการมาฝึกกายวาจาจิตของตนเองตามหนทางอริยมรรคมีองค์แปดทันทีเลย โดยไปหวังพึ่งสิ่งนั้น หวังพึ่งสิ่งนี้ นะ หลีกออกจากการกระทำทางกายวาจาจิตของตนเอง ซึ่งเป็นวิธีเดียวในการแก้กรรม ที่พระเจ้าตรัสไว้ว่า อริยอัตถังคิกมรรคนี้นั่นเองคือกัมมะนิโรธคามินีปฏิปทา กรรมะกรรม นิโรธานิโรธคือดับ ปฏิปทาคือปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรม ตรงๆเลยนะ อริยะคือประเสริฐ อริยะอัตถังคือแปดคิกมะก็คือหนทางหนทางแปดทางอันประเสริฐนี้นั่นเอง คือกรรมนิโรธคามินีปฏิปทา ไม่มีวิธีอื่น ไม่ได้บอกว่าดวงดาวแก้ได้ สิ่งนี้แก้ได้ นะการบูชาไฟแก้ได้ เทพองค์นี้แก้ได้ ไปบนบานพระพรหมแก้ได้พรหมก็ตายเหมือนกันเทวดาก็ตายตายหมดทั่วโลกธาตุเลย ทำยังไงดี พึ่งตนพึ่งธรรมผู้เจ้าตรัสไว้นะ บอกอานนท์ในการบัดนี้ก็ดีในการล่วงไปแห่งเราก็ดี ใครก็ตามจักต้องมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ มีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่ นะ พึ่งตนและพึ่งธรรมแก้ปัญหาได้ พึ่งอย่างอื่นไม่ได้ นี่นี่นี่คือมิจฉาทิฏฐิแบบที่หนึ่ง ทีนี้มิจฉาทิฏฐิแบบที่อ่ะเชิญ อ่าเชิญ
เอ่อความทุกข์ที่เกิดจากผู้อื่นหรือว่า ถ้าเปลี่ยนมาเป็นเกิดจากคำว่าเจ้ากรรมนายเวรก็คือว่าไม่มี
เจ้ากรรมนายเวรมันก็ไม่รู้ว่าตัวมันไม่มี ใช่ไหม มันก็หลงผิดกันนะมันอยู่ในระบบของความหลงอวิชชา ใช่ไหม เพราะเราก็ไม่มีไง เนี่ยมันกำลังเข้าไปสู่ความเห็นแบบที่สองคือ กรรมและสุขทุกข์ไม่ได้เกิดจากตนเองบันดาล ใช่ไหมอ่า ทีนี้ เดี๋ยวผู้อื่นไม่ได้บันดาลแล้วนะ มันก็จะย้อนกลับมางั้นตัวเราบันดาลนะสินะ ทีนี้พอตัวเราบันดาลปุ๊บเริ่มยากขึ้นอีกนิดหนึ่ง เอ๊ะไม่ใช่ตัวเราปฏิบัติมรรคแปดแล้วใครมันจะไปปฏิบัติเนี่ยนะ เราไปดูปฏิจจสมุปบาท มีคนถามพระตถาคตว่า ผัสสะเป็นของใคร เวทนาเป็นของใครตัณหาเป็นของใครอุปทานเป็นของใคร สลายตนะเป็นของใครผิดหมดเลย พระเจ้าบอกนี่ถามผิดผิดมาตั้งแต่คำถาม มันไม่มีลูกตาเป็นของใครไม่ใช่ของใคร พระเจ้าบอกตาไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสีย หูจมูกลิ้นกายใจไม่ใช่ของเธอปฏิเสธหมดเลย เห็นนะ นี่เริ่มลึกขึ้นมาแล้ว ดังนั้นเรายังไม่มีเลยเห็นไหม อะไรเป็นเราบ้างอะใจเราเป็นเราพระเจ้าบอกใจไม่ใช่ของเธอ เห็นนะโอ้ปฏิเสธหมดเลยนะ ไม่เหลืออะไรเลย เหลือแต่สัตว์ตานังไง นะเหลือแต่สิ่งสิ่งหนึ่ง นะเขากำลังแก้ความหลงตรงนี้แล้วนะอืม ดังนั้นผู้เดินมรรคแปดคือสัตตานังนี่แหละ นะ สัตตานังอาศัยขันธ์ห้ามาเดินมรรคมีองค์แปด ไปเรื่อยๆนะ กิเลสล้างกิเลสกิเลสชำระกิเลสด้วยกันเองเอาขันธ์ห้าดูขันธ์ห้านี่แหละ นะ เอาวิญญาณดูวิญญาณวิญญาณดูรูปเวทนาสัญญาสังขารให้เห็นเกิดดับเกิดดับมาเรื่อยๆก็ถอนอุปทานมาเรื่อยๆเรื่อยๆว่าขันธ์ห้านี่ไม่ใช่ตัวเราของเราต้องเห็นโทษของมัน เห็นโทษของขันธ์ห้า นะโทษของมันคืออะไร ก็คือการดับไปได้ความเสื่อมความดับความเป็นอนัตตานี่คือโทษของมัน รูปเสื่อมได้ตายได้ เวทนาเสื่อมได้ดับได้สัญญาสังขารวิญญาณเกิดดับหมด นี่คือโทษของมัน นะ เห็นโทษขันธ์ห้าให้มากปล่อยวาง นะ หลุดพ้นจากขันธ์ห้าหลุดพ้นจากความยึดมั่นขันธ์ห้ายังอยู่เหมือนเดิม แต่ความเข้าไปยึดในขันธ์ห้าหมดไป ก็กลับเข้ามาสู่สภาวะเดิมของตัวเอง คือวิมุตติญาณทัศนะนั่นเอง นะ ดังนั้นการเกิดจากตนเองบันดาลจึงไม่มี นะ ดังนั้นพวกเจ้ากรรมนายเวรมีเนี่ยมันมีภายใต้อวิชชา ถ้ามีเราก็มีเขา จึงต้องถอนความเป็นเราออกให้หมด เขาก็เลยไม่มีเราก็ไม่มี อันนี้หลุดพ้นได้ ถ้ามีเราก็มีเขามีเขาก็มีเรานะมันก็ผูกกันอยู่เรื่อยๆผูกกันไปเรื่อยๆอย่างนี้ อ่า คงไม่ยากเกินไปนะ